การบริหารเวลาถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดเวียกการดำเนินชีวิตส่วนตัวหรือการพัฒนาตนเองคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่โบเมนคนที่มีเวลาลล่กว่าเตเป็นคนที่หู้วิธีการจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพดังนั้นการเรียนหูที่จะบริหารเวลาอย่างสา,สารสลาดเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถฝึกฝนและนำมาใช้ในชีวิตประจําวันได้หนึ่งตั้งเป้าหมยให้สัดเจน การบริหารเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เฮ่าประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพหนึ่งในหลักการสำคัญของการบริหารเวลาคือการตั้งเปา้าหมายให้สัดเจนงคนที่ประสบความสำเร็จมักเริ่มต้นด้วยการกำหนดเปา้าหมายที่มีความหมายและสัดเจนงเปา้าหมายที่สัดเจนบ่เพียงเต่ช่วยให้เหาฮู้ว่าควรเฮ็ดสิ่งใดเป็นสิ่งทำอี่แเต่ยังช่วยให้เห่าบ่เสียเวลาไปกับเรื่องที่บ่ิจมเป็น เมื่อเฮามีเป้าหมายที่สัดเจนการตัดสินใจจะง่ายขึ้นเพราะเฮาหูว่ากิจกรรมหรือภารกิจอันใดที่จะช่วยให้เฮาไปเถึงเป้าไมายและสิ่งใดที่บ่จําเป็นตัวอย่างเ่นหากทานตั้งเป้าหมายไรเง่ยเง่ที่จะเหตุธุรกิจส่วนตัวทุกการตัดสินใจในชีวิตประจําวันของทานจะนําไปสู่การเกี่ยมความพร้อมด้านความรู้ประสบการณ์และการสร้างความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องซึ่งช่วยให้ทานใช้เวลาทุกมืออย่างคุ้มคา่า การเบ่งเป้าหม้ออกเป็นลายาสั้นและลายยาวเป็นกลยุทธ์สำคัญในการบริหารเวลาเป้าหม้ลายาสั้นช่วยให้เาหูว่าต้องเหดสิ่งใดในแต่ละมื้อหรืออาทิตย์เพื่อค่อยๆเข้าใกล้เป้าหม้รายาวในอนาคตการเหตเส้นนี้ช่วยสร้างความสำเร็จที่ต่อเนื่องและเป็นแห่งจูงใจให้เหาบละเลยลือเรื่องเวียกที่สำคัญออกไป เมื่อเหามีเป้าหมายที่ชัดเจนเหาจะสามารถระบุสิ่งที่ลบกวนและปฏิเสธกิจกรรมที่บ่สอดคลองกับเป้าหมายของเหาได้ง่ายขึ้นคนที่ประสบความสําเร็จมักจะรู้จาักการจัดลําดับความสําเร็จของเวียกโดยพวกเขาจะเลือกเฮตุสิ่งที่ส่งผลกระทบหลยที่สุดต่อการระบุเป้าหมายก่อนเส้นการเรียนรู้ทักสมัยม่หรือการเหตุเวียกที่สําคัญต่ออนาคต เป้าหมายเห็ุให้เฮ่ามีโครงสร้างในการจัดเวลาเ่ละมื้อย่างมีระบบบ่วจะเป็นการกำหนดเวียกที่ต้องเหตุในเ่ละมื้อหรือการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องเหตุเหตุให้เหาสา,สามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพเละบเสียเวลาไปกับสิ่งที่บ่สำคัญโซงจัดลำดับความสำคัญของเวียกการบริหารเวลาเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความสำเร็จในชีวิตและการเหตุเวียก หนึ่งในเทคนิคที่คนสําเร็จใช้คือการจัดลําดับความสําคัญข้องเวียกในชีวิตประจําวันทุกคนต่างก็มีสิ่งที่ต้องเหตุลากหลยแต่สิ่งที่เห็ุให้คนสําเร็จแตกต่างจากคนทั่วไปคือการรู้จักเลือกเฮ็ดสิ่งที่สําคัญที่สุดก่อนพวกเขาบลบอยให้ตนเองทึกอารมณ์ที่เฮ็ดสิ่งที่บ่มีประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่บ่ทรงพลนโดยตรงต่อเป้าหมายหลักลำดับความสำคัญข้องเวียกเริ่มต้นด้วยการระบุว่าเวียกใดเป็นเวียกสำคัญและเล่งด่วน ซึ่งต้องเหตุันที่เลเวียดใดที่ว่าเทิงจะสําคัญตะสามารถเลื่อนออกไปได้การจัดระเบียบเวียดตามลำดับความสําคัญช่วยให้ทานเหตุเวียดใดย่างมีประสิทธิภาพลดความซับซ้อนเลบอเสียเวลากับเวียดที่บบจําเป็นตัวอย่างเช่นเมื่อทานมีเวียดที่สําคัญที่ต้องส่งภายในซองมือเวียดอื่นๆที่บบเกี่ยวข้องควรให้เลือล่อนลืมมอบหมายให้คนอื่นเพื่อให้ทานมีเวลาโฟกัสกับสิ่งที่สําคัญที่สุด คนที่ประสบความสําเร็จโบเพียงเ่หูจักลำดับความสําคัญของเวียกเตอย่างหูจักมอบไม้เวียกที่โบจําเป็นให้ผู้อื่นเหตเพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้เวลาโฟกัสก,ก,กับเวียกที่ต้องการความเสียวซานและความสําคัญหลกว่าการมอบไม้เวียกเป็นการกระจายภาาะเวียกซึ่งช่วยให้ทานบ่ต้องเมื่อเกินไปและสามารถเหตสิ่งที่สําคัญได้อย่างมีคุณภาพการจัดลำดับความสําคัญยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเหตเวียกเนื่องจากทานสามารถเหตเวียก ที่สาคัญที่สุดสําเร็จได้ก่อนเวียกอื่นๆซึ่งหมายความว่าท่านจะสามารถใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุดนอกจากนี้ยังสวยให้ทานสามารถจัดการเวลาได้อย่างเป็นระบบไล่ขึ้นหลุดความเครียดจากการเหตุเวียกเล่งดวนและเหตุให้มีสมาธิไล่ขึ้นในการเหตุเวียกที่สําคัญเพื่อให้การจัดลําดับความสําคัญได้พ้นดีทานควรประเมินผลกระทบของเวียกแต่ละเวียกต่อเป้าหมายของทาน เวียดใดที่มีพ้นกระทบลายที่สุดต่อความสําเร็จในไลหลแห่ๆลื้อซวยให้ทานเ้าไปไกลเป้า,มาไม่ใหญ่การประเมินนี้จะชวยให้ทานตัดสินใจได้อย่างสัดเจนว่าควรให้ความสําคัญกับเวียกใดก่อนและควรลีกเลี้ยงการเสียเวลาไปกับเวียกที่บ่ไดมีพ้นกระทบด้านบวกลายสร้างการจัดตาตารางเวียก หนึ่งในปัจจัยสําคัญที่สุดของความสําเร็จคือการบริหารเวลาที่มีประสิทธิภาพอีเลวิธีหนึ่งที่ได้รับความมนิยมและเห็นพ้นลบอย่างชัดเจนคือการจัดตาตารางเวลาซึ่งเป็นการเบ่งเวลาของเฮาออกเป็นช่วงๆโดยแต่ละช่วงจะกําหนดไว้สําหรับการเหตุเวียกเฉพาะแต่ละอย่างโดยทานเบ่งมื้อของทานออกเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนแต่ววละช่วงจะกําหนดไว้เพื่อเหเตุเวยียกเฉพาะตัวอย่างเ่นการจัดช่วงเวลาเข้าไว้สําหรับตอบเสร็จ จัดเวลาช่วงบาบสำหรับการเหตุเวียกสำคัญหรือจัดช่วงเวลาตอนเล็งไว้สำหรับการประชุมเป็นต้นการจัดการเวลาแบบนี้ช่วยให้ท่านสามารถโฟกัสกับเวียกที่เหตุใดดีขึ้นโดยบ่ตองเหตดหลายอย่างพร้อมกันซึ่งจะช่วยลดการเสียเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการเห็ุเวียกได้อย่างายประโยชน์ขครงการจัดตาตารางเวลาข้อที่หนึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการเหตุเวียกช่วยให้ท่านมีสมาธิกับเวียกที่เหตุในแต่ละช่วงเวลา โดยบอต้องเบเงความสนใจไปกับเวียกอื่นๆเหตให้สามารถเหตเวียกได้สำเร็จไหวขึ้นและมีประสิทธิภาพไล่ขึ้นข้อที่่องหลุดการเหตเวียกไลา่อย,ย่างพร้อมกันการเหตไล่สิ่งพร้อมกันสามารถลุดคุณภาพข้องเวียกและเหตให้เสียเวลาการจัดตาตารางสวยหลุดบรร5นี้เพราะท่านจะโฟกัสเพียงเวียกเดียวในแต่ละช่วงเวลาข้อที่สามหลุดความเครียดและเพิ่มความสมดุล เมื่อท่านมีตาตารางที่สัดเจนทานจะรู้สึกบอใจห้อนหรือกังวลว่าจะลืมเหตุเวียกใดเวียกหนึ่งเพราะทุกสิ่งได้รับการจัดสั้นเวลาไว้เร็วอย่างเหมาะสมข้อที่๔จัดการเวียกสําคัญได้ดีขึ้นด้วยการกําหนดช่วงเวลาที่เนนนอนทานจะสามารถให้ความสําคัญกับเวียกที่ต้องเหตุเป็นสิ่งทําอิดได้อย่างมีระบบอิเลโบรป,ปอยให้ภารกิจที่บบสําคัญมาคัดจังวาใดวิธีการจัดตาตารางเวลาวิธีที่หนึ่งกำหนดเปาา้าไม้ เริ่มต้นด้วยการกำหนดเป้าหมายที่ทานต้องการเหตุในแต่ละมื้อหรืออาทิตย์แล้วจัดลำดับความสำคัญของเวียกที่ต้องเหตุวิธีที่สองสร้างช่วงเวลาแบ่งมื้อของทานออกเป็นช่วงเวลาสำหรับเวียกแต่ละอย่างเสรนเก้าห่งห้าสิบห่งสำหรับการผสมสิบห่งห้าสิบซองหงเมนสำหรับการเหตุเวียกที่สำคัญเหล่านี้เป็นต้นวิธีที่สามปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เมื่อจัดตาตารางแล้วควรพยายามปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดวินัยในการเห็ดเวียกอย่าปล่อยให้สิ่งรบกวนหรือสิ่งที่โบจำเป็นมารบกวนการเห็ดเวียกในช่วงเวลานั้นวิธีที่4จัดเวลาสำหรับพักผ่อนอย่าลืมจัดช่วงเวลาสำหรับการพักผ่อนแลลีเซ็ตตนเอง การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้ทานกลับมาเ็ดเวียกด้วยสมาธิที่ดีขึ้นซี่โฟกัสเวียกเพียงอย่างเดียวหนึ่งในกุญแจสำคัญของความสำเร็จคือการบริหารเวลาที่มีประสิทธิภาพเลวิวีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดคือการโฟกัสที่เวียกเดียวการเ็ดเวียกแบบนี้ตรงข้ามกับการเหตเวียกหลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งมีงานวิจัยลากลลยที่สะเกดเด่งให้เห็นว่าการเห็ดเวียกลายยางพร้อมกันบ่เพียงเตเห็ดให้ประสิทธิภาพลุดลงเตะยังเห็ดให้เกิดความเมื่อยล้าของสมองและความผิดพลาดที่ไล่ขึ้นอีกนนำ การโฟกัสเวียกอย่างเดี่ยวเป็นการเน้นเฮ็ดเวียกอย่างใดหนึ่งให้สำเร็จสมบูรณ์ก่อนที่จะเริ่มเฮ็ดเวียกถัดไปในทางกลงกันข้ามการเฮ็ดเวียกหลายอย่างพร้อมกันจะเฮ็ดให้สมองต้องสลับไปมาระวางเวียกต่างๆอย่าง,าง,างว่องไวซึ่งสมองเห่านั้นบ่ได้ทึกออกเบบมาให้เฮ็ดเวียกแบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเฮ็ดให้ประสิทธิภาพของเวียกหลุดลงอีกทางยังใช้เวลาในการเฮ็ดเวียกหล่ขึ้นและมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดสุงขึ้น การเห็ดเวียกอย่างเดี่ยวช่วยให้เหาสามารถฟกัดกับเวียกทางหน้าได้เต็มที่เหตให้บเพียงแต่สามารถเหตเวียกได้ว่องไวขึ้นแต่อย่างช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากการคาดสมาธิซึ่งเป็นสิ่งที่สําคัญสําหรับการเหตเวียกที่มีคุณภาพประโยชน์ของการเหตเวียกอย่างเดี่ยวข้อที่หนึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการเหดเวียก การเฮ็ดเวกโดยโฟกัสท er so ี Then, ่เวกเดียวจะช่วยให้ทานเห็ุเวกได้ไวขึ้นและมีคุณภาพสูงขึ้นเพราะทานสามารถใส่ใจในรายละเอียดได้ลล่ขึ้นข้อที่สองลดความผิดพลาดการเฮ็ดเวกโดยมีสมาธิยางเต็มที่ช่วยให้ลดความผิดพลาดลงได้ไล่กว่าการสลับไปมาระวางเวกไล่อย่างข้อที่สามช่วยลดความเครียดและความเมื่อยล้าของสมอง การเหดเวียกไลยอย่างพร้อมกันเหดให้สมองต้องเหตเวียกหนักขึ้นเนื่องจากต้องสลับไปมาระวางเวียกแต่การโฟกัสที่เวียกเดี๋ยวจะช่วยให้สมองเหตเวียกอย่างมีประสิทธิภาพไล่ขึ้นลดความเมื่อยล้าและความเครียดข้อที่สี่จัดการเวลาได้ดีขึ้นเมื่อท่านเหตเวียกโดยเน้นไปที่การเหตเวียกเดี่ยวเร็วเหดให้สําเร็จทานจะสามารถจัดสั้นเวลาในการเหตเวียกได้ดีขึ้นโดยบ่ต้องเสียเวลาในการสลับไปมาระวางเวียกลายล่อย่างจัดลําดับความสําคัญของเวียก ก่อนเริ่มเหตุเวียกขวรจัดลำดับความสำคัญของเวียกว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดและต้องเหตุก่อนแล้วเน้นเหตุเวียกนั้นให้สำเร็จสมบูรณ์ก่อนจะเริมเวียกอื่นตัดสิ่งที่หลบกวนออกเพื่อให้ทานโฟก,กัสได้เต็มที่ควรปิดสิ่งที่อาจจะหลบกวนการเหตุเวียกเส้นการปิดการแจ้งเตือนโทรศัพท์และห้พื้นที่บอนสงบในการเหตุเวียกแบ่งเ,เวลาเป็นช่วงเป็นตอน จัตตาตรางให้เตละช่วงเวลาเป็นสำหรับเวียกเฉพาะอย่างโดยโบเปิดโอกาสให้สลับไปเหตเวียกอื่นในช่วงนั้นการเหดเวียกโฟกัสที่เวียกอย่างเดียวตลอดหมดมืออาจเหดให้เมื่อลาได้จิ้มควรมีเวลาพักสั้นๆในระหว่างการเหดเวียกเตลชส่วโมงเพื่อให้สมองได้พักผ่อนและกลับมาเหตเวียกอย่างมีประสิทธิภาพห้าจงลีกเลี้ยงการเลื่อนการเหดเวียก หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จคือการบริหารเวลาและสิ่งที่มักเป็นอุปสรรคสำคัญในเรื่องนี้คือการเลื่อนการเห็ุเวียกการพัดวันประกันพุ่งเป็นสิ่งที่ล่คนประเสริญและมักจะเกิดจากความย้านความกังวลหรือความบ่อพร้อมทางอารมณ์เต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จพวกเขามีวินัยในการจัดการเวียกสำคัญโดยโบอยให้การเลื่อนการเหตุเวียกมาคิดกันเส้นทางสู้ความสำเร็จของพวกเขาใด การเลื่อนการเฮ็ดเวียกมักเป็นการลิกเลี้ยงสิ่งที่เหาหูสึกว่ายักลือเป็นตายานเตรในความเป็นจริงมันเป็นเพียงการเลื่อนเวลาที่เฮาจะต้องปะเสิญกับเวียกนั้นเท่านั้นซึ่งพ้นที่ตามมาคือหนึ่งประสิทธิภาพในการเหตดเวกลดลงสรงความเครียดสะสมซ้ำโอกาสในการพัฒนาเสียไปวิธีจัดการกับการเลื่อนการเห็ดเวียกมีดังนี้หนึ่งเริ่มต้นด้วยเวียกน้อยๆ การเบ่งเวียกที่ยากเลื่อนแย่ออกเป็นเวียกน้อยน้อยที่เห็ดได้ง่ายขึ้นจะเห็ดให้เห่าหูสึกว่ามันบ่ได้ยักจนเกินไปและสามารถลงมือเห็ดได้ทันทีทรงตั้งเป้าหมยที่ชัดเจนเมื่อเห่ามีเป้าหมยที่ชัดเจนและหูว่าเห่าต้องเห็ดสิ่งใดในแต่ละมือหรือแต่ละอาทิตย์จะช่วยหลุดการเลื่อนการเห็ดเวียกและเห็ดให้เห่าเห็นภาพที่ชัดเจนของสิ่งที่ต้องเห็ด ซ้ำใช้เทคนิคพักผ่อน,นสั้นๆเทคนิคนี้แนะนำให้เหาเห็ดเวียกอย่างเข้มแข็งเป็นเวลา30นาทีจากนั้นพักผ่อนสั้นๆแล้วกลับมาเห็ดเวียกต่อเห็ดให้สามารถโฟกัสเวียกได้ดีขึ้นและลดความรู้สึกเบื่อหน่ายที่จะนำไปสู่การเลื่อนการเห็ดเวียกซีกําจัดสิ่งที่ลบกวนเส้นการปิดโทรศัพท์ปิดการแจ้งเตือนและหาพื้นที่เห็ดเวียกที่เงียบสงบเพื่อลดสิ่งที่ลบกวนที่อาจเห็ดให้เห่าซูนเสียสมาธิและนำไปสู่การเลื่อนเวียก ห้าลงมือเฮ็ดทันทีการเริ่มต้นเห็ดเวียกทันทีที่เหาหูสึกว่าต้องเห็ดเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการลีกเลี้ยงการพัดวันประกันพุ่งพอการเริ่มต้นมักจะเป็นก้าวที่ยากที่สุดหกให้ลางวันกับตนเองเมื่อท่านเห็ดเวียกสาเร็จบววจะน้อยลื่นใยให้ลางวันตนเองเพื่อสร้างเหง่จูงใจในการเห็ดเวียกครั้งต่อไปข้อดีของการหยุดการลกเลี้ยงการเลื่อนการเห็ดเวียก มีเวลาเฮ็ดเวียกได้ยังมีคุณภาพเมื่อท่านโบเลื่อนการเฮ็ดเวียกทานจะมีเวลาไล่ขึ้นในการปรับปรุงเวียกและสามารถเฮ็ดเวียกได้ย่างหอบครบเลยมีคุณภาพไล่ขึ้นลดความเครียดและความกังวลเมื่อท่านเริ่มเฮ็ดเวียกทันทีทานจะรู้สึกเบาขึ้นเพราะได้เฮ็ดในสิ่งที่ต้องเฮ็ดเล็้ความเครียดจะลดลงและทานจะรู้สึกเพิ่งพอใจกับความก้าวหน้าของตนเองพัฒนาทักษะการเฮ็ดเวียกและการจัดการเวลา เมื่อท่านยุดพัดวันประกันพุ่งท่านจะมีโอกาสฝึกฝนทักษะการเห็ุเวียกและการบริหารเวลาของท่านให้ดียิ่งขึ้นและช่วยให้ท่านก้าวหน้าในอาชีพการงานและชีวิตส่วนตัวหกอเบ่งเวลาพักผ่เนทัองว่าการเหตดเวียกนักจะเป็นสิ่งสำคัญในการไปสู้ความสำเร็จแต่การพักผ่อย่างเหมาะสมก็มีบทบาทที่สำคัญบอเพ้กัน การเบ่งเวลาพักผ่อนเป็นสิ่งที่คนสำเร็จเข้าใจดีพอพวกเข้าหูว่าการเห็ดเวียกยางมีประสิทธิภาพบ่ไดมาจากการเห็ุเวียกนักตลอดเวลาเต่เกิดจากการเหตุเวียกยางมีกลยุทธ์เลยมีความส้มดุลระวางการเหตดเวียกและการพักผ่อนการเห็ดเวียกอย่างโตเนื่องโดยบ่มีการพักผ่อนจะเห็ุให้ห่างกายและจิตใจเมื่อยล้าเมื่อเฮาเมื่อยล้าการตัดสินใจและความสามารถในการคิดสร้างสั้นจะลุดลง การพักผ่อนช่วยให้ห่างกายได้ฟื้นฟูพลังงานและเหตให้เห่ากลับมามีสมาธิและความคิดสร้างสั้นลายขึ้นความเครียดก็เป็นอุปสรรคสำคัญต่อประสิทธ,ธิภาพในการเหตเวียกการพักผ่อนช่วยลดระดับความเครียดเหตให้เห่ามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นทรงพลให้เห่าสามารถเหดได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพไล่ขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จหูว้ว่าชีวิตบอดายมีเตาการเฮ็ดเวียกเตยังรวมเทิงการใช้เวลากับครอบครัวมูเพื่อนและก,กิจกรรมที่พวกเข้าหักการพักพอนเฮ็ดให้เห่ามีชีวิตท,ที่สมดุลและมีความสุขลายขึ้นคนที่สำเร็จจะบอเฮ็ดเวียกตลอดเวลาพวกเข้าจะกำหนดเวลาพักพอนในตาตารางสนินการพักระหว่างมือการออกไปย่างลิ้นหรือการนั่งสมาธิเพื่อรีเซตจิตใจ การทักพอนบอดได้หมายความว่าการนอนหลับเท่านั้นเตยังรวมถึงการเห็ุกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจผ่อนคลายเ้นอ่านหนังสือเบิงนน่งออกกำลังกายหรือเฮ็ุงานอดิเรกการนอนหลับเป็นหนึ่งในวิธีการทักพอนที่สำคัญที่สุดคนสำเร็จมักจะให้ความสำคัญกับการนอนหลับอย่างน้อย7จ็ดห้าเปดชั่วโมงเพอการนอนหลับที่เพียงพอจะช่วยฟื้นฟูสมองและหางกายเหตุให้เฮามีพลังงานพร้อมที่จะเฮ็ดเวียกในมือถัดไป การพักผ่อนเห็ุให้สมองและห่างกายฟื้นตัวเหตดให้เห่าเห็ดเวียกได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพไล่ขึ้นบ่ว่าจะเป็นการคิดสร้างสรรค์ลือการเก้ไขบัญหาที่ซับซ้อนเมื่อเห่ามีสมาธิเละสภาพหางกายที่ดีจากการพักผ่อนเห่าจะหลุดโอกาสในการเห็ดเวียกพิพลาดลงได้ไล่เพราะเห่ามีสติและสามารถโฟก,กัสได้ดียิ่งขึ้น การพักผ่อนช่วยให้เห่ามีชีวิตที่ส้มดุลและรูสึกเพิงพอใจกับการใช้ชีวิตลลยขึ้นโบหูสึกว่าเครียดลือเมื่อลาจนเกินไปเจ็ดการวางแผ่นลวงหน้าหนึ่งในคุณสมบัติที่เหตให้คนประสบความสําเร็จมีประสิทธิภาพในการเหดเวียกคือการวางแผ่นลวงหน้าการวางแผ่นลวงหน้าบบเพียงช่วยให้เหาหูว่าควรเฮ็ดสิ่งใดเป็นลําดับต่อไปเต่อย่างช่วยให้เห่าบริหานเวลาใดอย่างมีประสิทธิภาพลลยขึ้น เฮ็ุให้บอตองเสียเวลาไปกับการคิดลื้อเกี่ยมกานในเตละมือการวางแผ่นล่วงหน้าช่วยให้เห่าเบิงเห็นภาพรวมข่องเวียกที่ต้องเหตในมื้อทัดไปเล่าสามารถเกี่ยมตัวได้อย่างเหมาะสมบวาจะเป็นการเกี่ยมเอกสารลรื้อเกี่ยมใจสำหรับการชรสมหรือภารกิจที่สำคัญเมื่อเห่าหูว่าแผ่นเวียคของมื้อทัดไปเมนสิ่งใดจะเหดให้เห่าหูซึกมั่นใจ และพร้อมหับมือกับความท้าทายต่างๆบ่ต้องมานางคิดว่าจะเฮ็ดสิ่งใดต่อดีหรือกังวลกับเวียกที่ตกค้างการมีแผ่นล่วงหน้าช่วยลดความเครียดเพราะเหารู้ว่ามีสิ่งที่ต้องเฮ็ดในลำดับต่อไปอยู่แลว้วเฮ็ดให้เห่าบอต้องเล็งลิบหรือซับสนกับการจัดการเวียกอบในนาทีสุดท้ายเมื่อเห่ามีแผ่นที่ชัดเจนบอต้องเสียเวลาไปกับการตัดสินใจในนาทีที่ควรจะลงมือเห็ดเล้วนอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการผัดวันประกันพรุ่งได้อีกด้วย คนสาเร็จหมักใช้เวลาสวงท้ายมือเพื่อกดซอบว่าสิ่งที่เฮ็ดไปแล้วประสบความสําเร็จเท่าใดมีสิ่งใดที่ยังต้องปรับปรุงหรือเก้ไขการทบทวนช่วยให้เห่าเรียนรู้จักข้อผิดพลาดและปรับปรุงแผ่นเวียกให้ดีขึ้นเมื่อวางเพ่นสําหรับมือถัดไปให้เริ่มจากการจัดลําดับความสําคัญข้องเวียกในเตละมือเส้นเวียกที่สําคัญที่สําคัญที่สุดควรเห็ดเป็นอันดับทําอิปเพอจะช่วยให้เห่ามีพลังและสมาธิที่เพียงพอในการจัดการกับเวียกที่ซับซ้อน นอกจากการวางแพ่นสำหรับมือทัดไปควรมีการวางแพ่นและญงียาวสำหรับอาทิตย์ลือเป็นเดือนนำเพื่อให้เฮาหูว่ากำลังยางไปสู้เป้าหม้ง่ญ่เท่าใดการเบ่งเวียกง่ญ่ให้เป็นส่วนย่อยๆจะเหตให้เฮาบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้นในการวางแพ่นควรเพื่อเวลาให้กับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นโดยบ่คาดคิดเส้นเวียกดวนหรือบรราที่ต้องเกลในทันที การมีเวลาสัมองจะช่วยลุดความกดดันและเหดให้เห่ามีความยืดยุ่นในการจัดเวลาการวางแพ่นล่วงหน้าเฮ็ดให้เห่หเหามีทิศทางที่ชัดเจนในการเหดเวียคู่ว่าจะต้องเหดสิ่งใดก่อนลื่หลั่และลดการเสียเวลาที่บ่จจาเป็นลงไปเมื่อเห่าวางแพ่นไว้ล่วงหน้าการตัดสินใจในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทายจะง่ายขึ้นเพราะเห่าได้เกียมตัวไวเร็วล่วงหน้า การวางแผ่นยางสมาำเมสมอช่วยให้เหาพัฒนาการจัดเวลาของเหาให้ดีขึ้นไปอีกและเหตให้เหาสามารถบริหารเวลาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพไล่ขึ้นเป็ดกำจัดสิ่งที่ลบกวนความสนใจ หนึ่งในปัจจัยที่เหตุให้การบริหารเวลาเป็นไปยังมีประสิทธิภาพคือการกำจัดสิ่งที่ลบกวนความสนใจคนสำเร็จมักจะหัวาการเหตุเวียกให้มีประสิทธิภาพต้องอาศัยการโฟกัสที่ดีการจัดสิ่งที่ลบกวนเช่นโซเชียลมีเดียการกดอีเมลที่โบเลงดวนหรือการสนทนาที่บจำเป็นทื่อเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้พวกเข้าบรรลุปเป้าหมายได้ยางว่องไวและมีประสิทธิภาพ เมื่อมีสิ่งที่ลบกวนเส้นการแจ้งเตือนจากโทรศัพท์หรือโซเชียลเมีเดียจะเหตให้เหาหยุดเหตเวียกอิเลหันไปให้ความสนใจกับสิ่งเหล่านั้นซึ่งจะเหตให้การเหตเวียกซาลงและประสิทธิภาพลดลงการกวดโซบข้อความที่โบเลงดวนไล่เทือระว่างการเหตเวียกเหตให้เหาเสียเวลาไปกับสิ่งที่โบจ,จำเป็นทางอย่างเหตให้เสียโอกาใสในการเหตเวียกที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง การทึกลบกวนความส้นใจในช่วงเวลาสำคัญอาจเ็ดให้เห่าลงลืมสิ่งที่เห่ากำลังเ็ดอยู่หรือเ็ดให้เสียไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นระหว่างการเหตเวียกวิธีการกำจัดสิ่งที่ลบกวนความส้นใจมีดังนี้คนสำเร็จจะเลือกปิดการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียหรือข้อความในช่วงเวลาที่ต้องการโฟกัสกับเวียก การปิดการแจ้งเตือนเหล่านี้ช่วยให้เฮามีสมาธิและสามารถเ็ดเวียกได้อย่างต่อเนื่องโดยบ่ต้องหยุดเพื่อกวาดซอบการแจ้งเตือนต่างๆการกวดซอบข้อความในช่วงเวลาที่กำหนดไวล่วงหน้าเส้นเซ้าหล่งเละก่อนเลิกเวียกช่วยหลุดการเบิ่งโทรศัพท์ในระหว่างการเหตเวียกซึ่งอาจเหตให้เสียเวลาเหดเวียกที่สำคัญ การจัดสถานที่เหตดเวียกให้เหมาะส้มเลยป่าสะจักสิ่งรบกวนเส้นการบอปเปิโทรภาพหรือการใช้หูฟังเพื่อป้องกันเสี่ยงรบกวนจะช่วยให้สมองจดจ่อกับเวียกที่เหตุใดไดล่ขึ้นเมื่อเหตดเวียกนักควรเบ่งเวลาให้กับการพักผ่อนนำเส้นกันการพักผ่อนสั้นๆในช่วงเวลาที่กำหนดจะช่วยให้สมองได้หับการฟื้นฟูและสามารถกลับมาเห็ดเวียกได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกเถอผลลัพธ์จากการกำจัดสิ่งที่ลบกวนความสุนใจมีคือ เมื่อเห่าบ่มีสิ่งลบกวนการเฮดเวียกก็จะลื่นไหลไขึ้นสามารถจดจ่อกับเวียกในมือและเฮดเวียกได้อย่างว่องไวขึ้นการบ่มีสิ่งลบกวนช่วยลดความสับสนและความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการเฮดเวียกหลยสิ่งพร้อมกันเมื่อเห่าโฟกัสกับเวียกเดี่ยวได้ย่างเต็มที่จะเฮดให้พนงานมีคุณภาพและลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้จากการคาดสมาธิเกาหูจากการปฏิเสธหนึ่งในบทเรียนสำคัญของการบริหารเวลาคือการหูจากปฏิเสธ คนสาเร็จหูว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีคาแลจํากัดการเฮ็ดทุกอย่างด้วยตนเองหรือการฮับเวียกเกินคิดจํากัดของตนเองอาจส่งผลให้ทานเสียเวลาและหลุดประสิทธ,ธิภาพในการเฮ็ดเวียกดังนั้นการเฮียนหูที่จะปฏิเสธเวียกหรือคาเสริรที่โบสําคัญจึงเป็นทักษะที่สาคัญสําหรับความสําเร็จการฮับเวียกลายเกินไปจะเฮ็ดให้เฮามีเวลาจํากัดในการโฟกัสกับสิ่งที่สําคัญและอาจ เหตุให้เกิดความเครียดดังนั้นการกาปฏิเสธช่วยให้เหาสมารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพคนสําเร็จหูว่าการเหตุเวียกทุกอย่างบ่ได้นําไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีการเลือกเฮตุสิ่งที่มีความสําคัญที่สุดและตัดสิ้นใจปฏิเสธสิ่งที่บ่าจาเป็นจะช่วยให้เหาสามารถทุ่มเทกับเวียกที่สร้างคุณค่าได้ไล่กว่า การฮับพิซอบลาอย,ยางเกินไปอาจเหตให้คุณภาพข้องเวียกลดลงเมื่อเห่าหูจักปฏิเสธเหาจะสามารถโฟกัสกับเวียกเดี่ยวได้อย่างเต็มที่เหตให้เวียกที่ออกมามีคุณภาพและทรงผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นวิธีการปฏิเธอยางมีประสิทธิภาพหนึ่งไซคํคำว้าอย่างสุภาพการปฏิเสธบบจำเป็นต้องเหตให้เกิดความขัดเย้งการปฏิเสธอย่างสุภาพอิเลออธิบายเหตุผลที่เทจริงเซนข้อโทษตอนนี้ค่อยบวางมีเวียกที่ต้องเหตอยู่ เหล่านี้เป็นต้นจะช่วยให้การปฏิเสธเป็นไปอย่างดีและบอเหตให้คนอื่นรู้สึกบดีสรงระบุค,ความสําคัญของเวียที่เหตอยู่การอธิบายว่าเฮากําลังโฟกัสกับเวียที่สําคัญและมีผลกระทบสูงจะเหตให้ผู้อื่นเข้าใจเหตุพลของการปฏิเสธไลยขึ้นและอาจช่วยให้เฮาได้หับความเคาลบในเรื่องการจัดลําดับความสําคัญ ซามสเสนอตัวเลือกอื่นๆหากบอสามารถทับเวียกได้การสเสนอตัวเลือกอื่นๆเส้นแนะนำคนอื่นที่สามารถเหตเวียกแทนลือข้อเลื่อนเวลาเพื่อให้เหมาะสมอาจเป็นทางออกที่ดีในการปฏิเสธโดยบอเหตให้เกิดความบอพอใจ 4. ขอบเขตท,ที่ชัดเจนการกำหนดขอบเขตท,ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเวลาที่เฮาสามารถเหตเวียกหรือช่วงเวลาที่บอสามารถทับพิซอบเวียกเพิ่มจะช่วยป้องกันการทึกข้อให้เหตเวียกเกินกำลังได้ ผลลัพธ์จากการปฏิเสธมีดังนี้โฟกัสและพัฒนาตนเองเมื่อเฮาหูจากปฏิเสธเวียดที่บบสําคัญเฮาจะมีเวลาเพิ่มขึ้นในการโฟกัสก,กับสิ่งที่สําคัญและพัฒนาทักษะของตนเองลายขึ้นประสิทธิภาพการเหตุเวียดที่สูงขึ้นการเลือกเฮ็ดเวียดที่สําคัญเหตุให้เฮาสามารถทุ่มเทเวลาและทรัพยายกรให้กับเวียดนั้นได้เต็มที่ผลลัพธ์ที่ได้มันจึงมีคุณภาพสูงและสําเร็จในเวลาที่กําหนดลดความเครียดและความกดดัน การบอหับเวียกไล่เกินไปช่วยลุดภาระที่บ่อจำเป็นและเ็ดให้เฮาหักซาสมดุลในชีวิตได้ดียิ่งขึ้นบว่าจะเป็นด้านการเหตเวียกหรือชีวิตส่วนตัว1ิจงเฮียนหูจักความล้มเหลวการบริหารเวลาบเมนเ,เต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 าการจัดตาตารางหรือลำดับความสำคัญของเวียกเท่านั้นเตเียงเกี่ยวข้องกับการเฮียนหูจักความล้มเหลวอ,อีกด้วยคนสำเร็จบไดย,ยานที่จะล้มเหลวเพราะพวกเข้าเบิงว่าความล้มเหลวเป็นโอกาส ที่สาคัญในการพัฒนาตนเองการผิาดาลาดบทเมนจุดสิ้นสุดเตเป็นบทเหียนที่ช่วยให้พวกเข้าเก่งขึ้นเลรู้จักวิธีจัดการเวลาที่มีประสิทธ,ธิภาพลายขึ้นความผิดาลาดมักจะซ่อนเห่าเกี่ยวกับสิ่งที่เห่าอย่างคาดแลช่วยให้เห่าปรับปรุงในอนาคตคนสําเร็จจะเบิ่งห้าข้อพิดพลาดในทุกความล้มเหลวและนําสิ่งที่เรียนหูมาใช้ในการปรับปรุงแผ่นเวียกและวิธีการเหตุเวียกให้ดีขึ้น เมื่อพบความล้มเหลวคนที่บริหารเวลาได้ดีจะหูจักวิธีการกลับมากวดสอบบัญห้าแลหาทางเกีย้ยให้พกเข้าโบเซียเวลาไปกับความหูสึกพิษวังเตจะใช้เวลาในการวิเคราะห์เหตุผลของความล้มเหลวและนำสิ่งนั้นมาเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตนเองความล้มเหลวสามารถช่วยให้เฮ่าปรับปรุงการเฮ็ดเวียกและการจัดการเวลาในอนาคตเมื่อเห่าหูว่าข้อผิดพลาดเกิดจากสิ่งใดเห่าจะสามารถวางแผ่นป้องกันบ่ให้เกิดบัญห้าซัำอี เมื่อพบกับความล้มเหลวควรกลับมาทบทวนและวเคอวา่าเกิดขอ้อผิดพลาดอยู่บ่อนใดและสาเหตุของความล้มเหลวนั้นคือสิ่งใดการหูสาเหตุที่แท้จริงจะช่วยให้เห่าปรปับปรุงได้ทุกบอนคนสําเร็จบ่ยานที่จะยอมหับว่าตนเองผิดพลาดพอพวกเขาูวานั้นเป็นก้าวสําคัญในการเติบโตการยอมหับความล้มเหลวช่วยให้เห่าลีกเลียงบรราเก่าและเหดให้ประสิทธิภาพการบริหารเวลาเพิ่มขึ้น แทนที่จะเบิ่งความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เหดให้เหาหูสึกทอเทลองเบิ่งมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาเมื่อเห่าเริ่มเบิ่งความล้มเหลวในด้านบวกเฮาจะสามารถใช้ทุกการผิดพราดให้เป็นโอกาสในการเติบใหญ่เมื่อเห่าเรียนหูจากความล้มเหลวเห่าจะมีความสามารถในการปรับโตลเลกแก้ไข้บรหาได้ดีขึ้นซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการบริหารเวลาและการเหดเวียกอย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้จากความผิดพลาดเหดให้เฮาสามารถวางแผ่นการเหตเวียกที่ฮอบคอบแหละเมาะส้มไล่ขึ้นเหดให้หลุดโอกาสที่จะพบความล้มเหลวในอนาคตการที่เหาสามารถเรียนรู้เละเต,บติบโตจากความล้มเหลวจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองและเหตให้เห่ามีความก้าหานในการ,รเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆฉะนั้นแล้วการบริหารเวลาเป็นทักษะที่สำคัญที่ช่วยนำไปสู่ความสำเร็จ S <S การตั้งเป้าหมายลำดับความสำคัญและการหูจักจัดการก,ก,กับสิ่งที่ลบก,กวนความสนใจคือสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถใช้เวลาอย่างคุ้มคา่าและมีประสิทธิภาพไล่ขึ้นคนสำเร็จบทเมนคนที่มีเวลาไลา่กว่าเต็คือคนที่หูวิธีการบริหารเวลาให้เหมาะสมทั้งหมดนี้เมนบทเหียนสิบข้อจากการใช้เวลาให้เป็นที่ทุกคนสามารถนำบทเหียนเหล่านี้มาปรับใช้เพื่อปูทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ สุดท้ายนี้ถ้าพวกท่านคิดเห็นว่าเนื้อห้าที่พวกเขานำสเสนอนี้มีประโยชน์ซาลากกย่าลืมกดไลค์กดเซให้คนที่ทานหักกดหัวใจกดติดตามให้พวกเขาเยเดอ